ประตูหลังใบนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่รู้ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Poppy Playtime Chapter สอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ผมจะลงคลิปวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันเนาะเพราะว่า ไม่รู้ดิ เอาล่ะ Game Station ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะทุกคน เออ อันนี้คืออะไรอะฮักกี้สีชมพูฮักกี้แบบเวอร์ชันผู้หญิงนะทุกคน โอเค แล้วก็อันไหนอ่ะ อันนี้ใช่ปะทำไมเนี่ยภาพมันไม่โหลดนะทุกคน ไม่รู้ทำไม เปิดสิเฮ้ย เปิด มันไม่เปิดอ่ะ อ๋ออันนู้น อุ้ย ฮักกี้หลากสี อะไรไม่รู้ดิ ฮักกี้สีเขียว สีเหลือง เนี่ยไอเนี่ย ของแท้ ของแท้ของแท้เนี่ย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 เต็มไปหมดเลยวะฮักกี้เป็นช่าง โอ้ โอ้ อะไรเนี่ยทีวี เพชามโค วักอวักกี้ คืออะไรวะวักอวักกี้ อืมอะไรอะฮะเตะ เตะอะไร ใช้แกร็บแพ็กอ่าฮะ แล้วไงต่อ แล้วก็มีท่อ โอ้ย เฮ้ยฮักกี้ผมอ่ะ ท่อเนี้ย ฮัลโหลฮักกี้ เราเจอฮักกี้ให้ อ๋อ ก็คือ ให้กดไปแบบนี้นะทุกคน คุณรักโชคดี โอ้โห โอ้โห นี่อย่าบอกนะว่าคุณแม่จะโผล่มาทางนี้อีกแล้วอะคุณแม่มัมมี่ลงเล็กนั่นไงโผล่มาแล้วหน้าแบนตะและตะเตะเลยนะเฮ้ยทำไมหน้ามันแบนขนาดนั้นเฮ้ย อุ้ยโยนเชือกโยนเชือกทำไมโอ้อะไรอะเดี๋ยวฮักกี้อยู่ไหนฮักกี้มันมีฮักกี้เลยเออนั่นไงนั่นไงฮักกี้สีแดงไหนไหนเอ้ยเห็นเห็นเห็นอืมอืมหืมเยอะมากอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะโอ้ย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 ออกไปออกไปออกไปอยู่ไหนอยู่ไหนอืมข้างบนข้างบนนะอืมตรงนี้ไม่โผล่มาเลยแฮะโอ้โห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 มีมีแต่ตัวสีแดงอย่างนั้นเหรอ มีสีฟ้าด้วยจำได้มาอีกแล้วตัวสีแดงอืมสีฟ้า อืม เว้ยเว้ยไม่ไปอะไม่ไปอะ อยู่ไหนอุ้ยสีเหลือง วู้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  อยู่ด้วยอยู่ด้วยอะไรเต็มเลยนะ โอ้โหโอ้โห ให้มาเล่นมินิเกม สุดโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหชาร์จชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วอู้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  ไปดิไปดิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไหน ไหนโอ้โหสองท่อเลย ดึงไปดึงไปดึงไปดึงเฮ้ยมันโผล่มา เอ้ย อันอื่นอันอื่นอันอื่นมั่งอันอื่นมั่งเอ้ยมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วโอ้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  เอ้ย เอ้ยกดไม่ติดกดไม่ติด กดไม่ติดโอ้โหเยอะมากเยอะมากมันโผล่มาเยอะขนาดนี้ทำไมมันโผล่เยอะโอ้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  โอ้หมดแล้วใช่ไหม โอ้หมดแล้ว เอ้ย โห มาเกือบทุกท่อกดไม่ไหวนะเว้ย อะไร อ๋อคีย์การ์ด เอามาคีย์การ์ด เฮ้ยมีที่เกมสุด หลอน โอเค ไปไหนต่อเอ้ อุ้ย แก๊ปแพ็ก อืมไปต่อกันเลยทุกคน โอ้บันไดใส่ลุง ว้าว โอ้ เหมือนบันไดมันจะพังนะทุกคน เอ้ยนั่นที่โหนนี่หว่า ว้าวว้าวว้าว ว้าว เรียบร้อย เฮ้ย อะไรเนี่ย ผมติดโอ้ได้แล้ว อะไรอ่ะ แคนดี้เคส อยากรู้ว่าถ้าลงไปมีอะไรไหม โอ้ยเอาล่วงมาเลย โอ้ยไป อะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อนี่ไง เป็น ตุ๊กตา อ๋อชื่อคิสซี่มิสซี่ อ๋อ คิสซี่มิสซี่ โอเค รู้แล้วมิสซี่มิสซี่คือฮักกี้ตัวสีชมพูใช่ไหม นู นูนู โอเค perfect เป็นในตัวเอ้ย เฮ้ย นี่มัน เยอะ โอ้โห what what ฮะ ยังไงอะ ต้องไปฝั่งนู้นอะ แล้วข้างล่างมีอะไรไหม อ๋อไปไม่ได้ ทางกั้นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ย คิซี่มิซี่ ทุกคนคิซี่มิซี่ คิซี่มิซี่ อะไรมองทำไมอะไปแล้วไม่ไม่อยู่แล้ว น่ากลัว โอ้ เฮ้ยเขาสับสวิตช์ให้ อุ้ยสับสวิตช์ให้ thank you เขาน่าจะเป็นคนดีแน่เลย บ๊ายบาย เฮ้ยไปเลยเหรอ ไม่มาช่วยเราหน่อยเหรอ thank you พิซี่มิซี่ โอ้ไปได้ไงมาเนี่ย มา เริ่มแก้ puzzle เลยอืม ยังไงอะ เออเอาอันนี้ใช่ไหมเอา ยังไม่หมด ชึบใส่อันนี้ ปึ๊บ มาตรงนี้ เพื่อมาสับคันโยก ปึ๊บ เฮ้ยแบรี่ นายมารี่เลยเจ้าแบรี่ โอ้ย แบรี่ ขยับมาเจ้าแบรี่น้อย แล้วก็ แบรี่แกทำอะไรโอ้ย ก็มาตรงนี้ปึ๊บ เปิดตรงนี้ ปึ๊บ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  แล้วก็ปล่อยมา ก็มาตรงนี้เอาพลังงานหมดก่อน กลับไปก่อนกลับไปก่อน มาพลังงาน เอา อ๋อ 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 โอเค ปึ๊บ อืมปึ๊บ เร็ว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 ปึ๊บ เจ้าหนูน้อยแบรี่มา เจ้าหนูน้อยแบรี่ มา นายมา มาเลยพวก ก็ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย อะไรอะ คนหนึ่งนะ กลับไปเอากัน ปึ๊บได้ไหม ได้ก็มาตรงนี้ นี่คืออะไร อ๋อที่ดูใส่พลังงาน จะมาเอาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนู้น ไม่ใช่ เอามาเอาตรงนู้น ตรงนู้น มาใส่ตรง นี้ นี่ โอเค มาเจ้าหนูน้อยแบรี่ มามามา ว้าวอ๋อ ให้อ๋อให้ทำลายเศษไม้ใช่ไหม แต่แพ็กก็ใช้ยากจริงๆเลย ได้วู้ ตูมไปนู่นเลย เราตกไปได้ไหมไม่อยากตกอ่ะเอ้ย ไปเดินมาทางนี้กัน เว้ยล่วง อ๋อ โอ้ผมไม่ได้สังเกตว่ะ เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว ต่อไปมินิเกมที่สามก็คืออันนี้ ใช่ไหม ใช่ โอเค รอมันพูดบาบาบาไปก่อน แล้วก็รอประตูเปิด ทุกคนมันมีอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ คืออะไรอ่ะ คือ ยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ มันมีอันนี้ขึ้นมาทำไม ดีก่อน โอ้ลากโอ้ ประตูเสีย นี่ ว้าว อ๋อนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่มัน หมาตัวหนอน โอ้ต้องไปทางนี้เหรอไปแกะทางลับอีกแกะประตูมันชอบปิดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไปผจญพผจญภัย ภารกิจอีกอะ เอ๋อ เป็นหนึ่งอ่ะ อือฮะ ทำไมปีนขึ้นไปเหรอ คนหนึ่งนะ ปึ๊บ อึ๊บหาวิธีเอ้ยล่วงอีกแล้ว เฮ้ จุ๊บ yes โอเคลงมา ปึ๊บแล้วก็ เหยียบเสาไฟฟ้า ใช่เหยียบดิ พันสายไฟฟ้าแล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ ไม่ใช่ ใส่ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้อ้าวกดผิด เออ โอ้ยได้แล้วทุกคน กว่าจะได้ ได้แล้ว โอ้ อะไรเนี่ยบ้านสวนสนุก ทำไมอุ้ย ก็คือ ยังไงอะ ต้องวิ่งวิ่งแล้ว แล้วยังไงต่อ อุ้ยแล้วก็ไฟดับ light off ให้เดิน ไฟดับก็ให้เดิน พอไฟเปิดห้ามเดิน อโอ้ เฮ้ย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  หมาหนอนโอ้โห โอ้ตัวยาวเฟ้ยเลย ปล่อยปล่อยออกไป ว้าย เฮ้ยหมา เฮ้ยเปิดเปิดเปิด เปิดเปิด เปิดเดี๋ยวไฟดับแล้วไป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 ไม่อยู่ ไฟดับ ขึ้นไป เออมันมาแล้ว เออขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ไปไป ไป ช้าอะไรเนี่ยไปสิ มันมาแล้วไป โอ้ ไปไปสิไปสิอันไหนไม่รู้อันกลาง ไม่ถึง โอ้ย โหนโหนโหนโอ้ติดอะไรอ่ะ โหน โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับบ๊ายบาย